อ๋อยินดีด้วยกับพี่เอนะครับผมน้องแม็กนะครับโอ้โหโคตรหล่อเลยผมวันนี้ โอเคโอเคขอให้ขับขี่ปลอดภัยโชคดีมีชัยนะครับผมพี่ทำกิจการงานใด ร่ำรวยแล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปครับผมโชคดีโชคดีโอ้โหหล่อจริงหล่อจริงหล่อจริง คุณดูเลยโคตรหล่อนะวันนี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด หล่อมากครับผมพี่ยินดีครับผมพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับผมโชคดีมีชัยพี่ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับปลอดภัยสวัสดีครับผมสวัสดีครับรอรอรอเลยรอเลยรอเลย นี่ครับผมคนเดียวครับ โอ้เลยคนเดียวครบจบเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับโชคดีโชคดีพี่ร่ำรวยร่ำรวยเฮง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  หล่อจริงหล่อจริงคันนี้ผม เนี่ยผมตัวจริงไม่คุยเยอะครับ ครับพี่ครับผมชอบหามานานแล้วผมหามาอยู่นานแล้วครับ พักหนึ่งแล้วพี่เขาชอบก็จัดไปครับถูกใจ ปึ๊บ ยินดีด้วยยินดีด้วยร่ำรวยเฮงๆนะพี่นะโชคดีโชคดีโชคดี ขอบคุณครับผมนี่ รถออฟโรดรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะครับผม รถสวยๆเท่านั้นนะครับที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเขาขายกันครับผม สอบถามได้เลยครับโชคดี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  ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับ สายสปอร์ตนี่ตำนานนะนี่ตำนาน เฉินหลงโว3ครับผมโว3 โว3นี่สันคิวนะครับคิว3นี่โว9นะครับ นี่โว9โว9นี่โว9ครับ โอ้สีโคตรฉ่ำนะครับผม นี่เพิ่งเคลือบแก้วไปอีกรอบนะ เอาไปขึ้น dyno มานะผมล่าสุดได้327แรงม้าครับ ดึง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 ครับ ผมขับมาเองครับ เนาะฝั่งน้องก็เป็นรถสปอร์ตนะผม สปอร์ตรถซิ่งครับ มีให้เลือกสรรเพียบเลยครับผม หารถสวยๆอยู่สมหวังครับมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งฮะ รถจบเลย เป็นรถครอบครัวนะครับสวยๆเดิมๆก็มีครบ จบเลยนะครับผม ขอพี่คุณพี่ลูกค้าด้วยครับผม ขอให้พี่เดินทางโชคดีมีชัยนะครับผม ขับขี่ปลอดภัยครับทุกเส้นทางนะฮะ ขอให้มีความสุขกับรถ 4x2 นะผมแต่แต่งออฟโรดนะผมบอกว่าที่มีทีมออฟโรดคนพี่เขาไม่มาว่าโอ้โหนี่ขนาดออฟโรด นี่ยังอายนะผมจะแต่งขนาดนี้ผมเยอะเยอะจริงของแต่งเยอะจริงกันนั้นนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะผมได้หมดนะครับ รถออฟโรดรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตรถบ้านนะผมรถกับสีนะครับผม มาได้เลยครับ ขออย่างเดียวคือขอให้รถมันสวยครับ รถสวยๆไม่มีอุบัติเหตุนะผมไม่มีชนไม่มีอะไรพวกเนี้ย ผมรับซื้อนะครับ รับซื้อเอง รับซื้อจริงนะผมรับซื้อโดยตรงครับ ลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนผมชอบผมถูกใจผมตัดสินใจซื้อได้เลยฮะไม่ต้องถามใครทั้งนั้นครับผมนี่คือข้อดีครับขายให้กับคนที่รับซื้อได้เองโดยตรง โอเคนะครับผมขอบคุณพี่เอด้วยครับผมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับผมสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยนะพี่นะโชคดีโชคดีมีชัย